สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มาพ้อกันกับเปียอีกแล้วจ้า มาพ้อกันมื้อนี้ก็มีเมนูแซ่บๆพี่น้องคะ ตำซั่วปลาหมึกค่ะพี่น้อง เป็นปลาหมึกอาเจนเด้อค่ะ เมนูมื้อนี้ก็คือ เมนูแซ่บๆอีกเมนูหนึ่งที่สิมาขอบคุณพี่ๆนะคะ ทุกคนนะคะที่ซอยให้กำลังใจเปียจ๋ามาฮอด 6,000 ผู้ติดตามนะคะ ในยูทูบนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆนะคะ ติดตามเปียจ๋าในเฟซบุ๊กแฟนเพจนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เปียได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ มาจ้า มามื้อนี้มาหยุมเส้นข้าวปุ้นนำกันพี่น้องนี่ กลืนน้ำลายลาดอีกแล้ว <laughs> กินแซ่บกินนัวค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งหนวดปลาหมึก ป๊าด โตบักใหญ่ๆเลยค่ะ นอนแช่น้ำปลาแดกอยู่นี่พี่น้องจ๋า มา มา ผักกับผักแกล้มกับผักชีลาวค่ะ ผักสลัด ผักกาด มะระขี้นก มาเด้อค่ะ เผ็ดๆแซ่บๆนำกันกับเปียอีกคือเก่าจ้ะ โอ้ หนวดบักใหญ่ กินหนวดก่อนเด้อพี่น้อง มือยาวๆ สาวได้สาวเอา เอามือหลายๆนี่ล่ะ มือปลาหมึก มะระนี่ก็เสมอต้นเสมอปลายค่ะ ขมดีปานหยัง เส้นข้าวปุ้นม้วนกับผักชีลาวค่ะพี่น้อง แซ่บ โต๊ะก็กระเดิกกระเดิกกระเดิกอีกแล้ว ว่าสิได้โต๊ะใหม่ก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องจ๋า ซื้อเลขบ่ถืก <laughs> แซ่บค่ะ อย่าขวมเด้อ ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เนื้อเด้งๆ กรอบมาก ปื๊ด กินจนจะอิ่มล่ะ ตัวหนึ่งคันเบิดอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่คักอีหลี เนื้อหนาพร้อม กินยามใดก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง โต๊ะ เป็นตาได้โต๊ะใหม่แฮงขนาดเด้พี่น้องจ๋า ค่ะ สำหรับคลิปนี้สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ดนๆไปเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเลิฟที่เมตตาเปียจ๋าเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ